ตึงจัดตึงจัด
ตึงตึง
แชร์
เออสักพักค่อยแชร์ได้
นี่มืออาชีพเว้ย สมาตรฐาน
สวัสดีจ้า
นี่ก็นั่งแข็งอยู่ด้วยสายออกอยู่ละโอ้ยกิ่งเอ้ย
ไม่ยิ่งนั่งมันยิ่งไกล เหมือนเดิม เหมือนเดิม โอ้โห ผ้าหนาตึ๊บ
เปิดได้ไหม
ไปเลยสี่รออะไร
แชร์เข้าไปจ้า
เอ้ยถ่ายชั้นผ้าก่อนชั้นผ้าสวยมากลูกค้า กล้องที่จะกล่องหน่อยน้อง กล้องหน่อยน้องถ่ายชั้นผ้า สีสันแบบว่าไม่บอกไม่รู้เลยว่าเป็นงานจีนนะลูกค้า <laughs> สีสันแบบ earth tone มาก earth เลย earth
ปิด
โจจะเข้ากล้องเหรอ
ไม่
อ่ะนอนลงนอนลงนอนลง นอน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 
นอนเลย นอน ก็หลบก็ได้ไงก็บอกว่าหลบไปก็ได้จบแล้วก็นอน
นอน
หนึ่งสองสาม
งงมากนอน
นี่ลูกค้า ชั้นผ้าสวยมากนะอ้าวลูกค้าฉันหายไปไหนหมด รีวิวเลยนะรีวิวเลยนะ อันนี้กี่บาทถูกถูกโอ้โห นี่
นี่ก็สวยนะ
นี่ไม่คันไม่คัน งานเปียงานเปียลูกค้างานเปียคู่แข่งญี่ปุ่นเลยปีนี้นะลูกค้า ปีนี้จะเอาจีนมาแข่งกับญี่ปุ่นนะคะ สวยมาก
นี่มีโบด้วย
นี่
ไม่เน้นแบรนด์ครับเน้นสีสัน
อันนี้งานเปียเดี๋ยวปิดแฟลชก่อน นี่งานเปียนะคะ แขนใหญ่แขนพายก็มีค่ะ สวยๆเลยลูกค้า โอ้โห
เออตรงเก่า
นี
แชร์ให้แล้ว 12แชร์
่ โอ้ยใส่ไหมใส่ได้ไหมเนี่ย
เฮ้ย
ใส่ได้ไหมเนี่ย
เฮ้ย ไปเนี่ยจิ้งจกกับอันนั่น
จะร้อนวะ อุ้ยทำไมไม่นั่งฝั่งนี้ยืนเลยตรงนั้น
โอ้ย
นี่ลูกค้าโอ้โห ชอบรีวิว F รีวิวเลยนะคะลูกค้าเป็นงานไหมพรมนะคะอันนี้รหัส 55 AA นะคะลูกค้า
เออเห็นอยู่อีก
55 AA มันจะเป็นสวมทั้งหมดนะ
เอาให้เขาไป เบิด
จะเป็นงานสวมทั้งหมดนะคะลูกค้า
มาโนยี
งานสวมทั้งหมดนะคะนี่
อับทูนเลย
ให้เขา
การ์ตูนก็มีค่ะการ์ตูนก็มี
รีวิว ให้เขารีวิวให้เขารีวิว
โอ้โหดู Donald Duck Double Duck ค่ะ Double Duck
ลูกของเขาเหรอ
ผ้าใหม่มากลูกของ Donald Duck ค่ะลูกค้าอ่ะให้ดูผ้าใหม่มากเป็นงานไหมพรมนะผ้าไม่คันนะคะไม่คัน
เซินเจิ้นเราไม่รีวิวนะ
ดูสวยมากดูลูกค้า
ตัวไหนถ่ายรูป
ผ้าใหม่จริงนี่ถ่ายรูปไม่ถ่ายไว้ข้างล่าง
เซินเจิ้นเราไม่รีวิวนะ
ดีดี
พูดเยอะจัง
โอ้นี่ลายผ้าสวยเชียวลูกค้า
สวยๆเลยลูกค้า
จริง อ่า
กระดิ่งหล่น
จะดิ่งหล่น
หาที่วางกระดิ่ง
โอ้อันนี้แบบมีแฟชั่นมีกระดุมอยู่ตรงชายผ้าลูกค้า
สวมล้วนตัวนี้สวมล้วนค่ะ นี่อ่ะลวดลายก็มี
นี่ลายผ้าสวยๆ
ตัวไม่เล็กนะลูกค้าดูนี่มาก่อนกาลเวลาเลย Merry Christmas
จริง นี่สีฟ้าสวยๆ
ก็ไม่รวย
เมื่อกี้จะเป็นแบบว่าเมื่อกี้จะเป็นผ่าหน้ากระดุมหน้าล้วนนะคะเมื่อกี้จะเป็นกระดุมหน้าล้วนส่วนนี้จะเป็นสวมล้วนนะคะลูกค้า
ผ้าหน้ากระดุมล้วน
สวมล้วนนะ
สวมล้วนเนี่ยสวยๆ
ลวดลายสีพงสีพื้นงานเปียมาหมด นี่
โอ
ทรงคงทรงค้ลอบนี้
ยอันนี้ยังสวย
เอาสิ
อันนี้ยังสวยนะครับนี่อ้วนเห็นไหม โอ
สวย
้
นี่สูสีกับญี่ปุ่นเลยตรงเนี้ยนี่ไปตีฟูเลยลูกค้าตีโฟ
อีฟู นี่
ตีโฟ
มีหอลิ้นตัว L ไม่ธรรมดา
ตัวใหญ่นะตัวใหญ่นะคะ สวย สวยมากเลยอะ ผ้าใหม่เวอร์ดีลูกค้าดู
ใช่
ใหม่จริง
ไม่ต้องใส่หน้ากากเลย
ไม่เหม็นด้วยนะไม่มีกลิ่น
ปกติรีวิวไหมพรมนี่
หนึ่งหลับเมื่อวาน
เละเลยคันตาไปหมด
ดู สวยมากดูแฟชั่นแฟชั่นเลยแฟชั่น
หอมอ่ะหอมอ่ะ ครับครับ
มีซิปมาด้วย มีซิปแบบว่ายังคลอหอยเลย นี่ ฉันก่อน โหลูกค้า จัด
มันต้องจัดแล้วล่ะ
สวยจริง รีดตัวละ3 บาทแต่ถ้าใครที่จริงรีดขายได้เลยนะแต่ถ้าใครชอบแต่มันไม่มีกลิ่นนะเนี่ยเอาจริงดมหลายรอบแล้วนะงงมากเลย สดๆร้อนๆดู
หอมอ่ะ
งานเปียงานเปีย
แคลจน
งานเปีย นี่มี monster ด้วย ผ้าไม่คันนะลูกค้าผ้าไม่คันผ้านุ่ม ถ้าคันเราก็ใส่รองจอนข้างในได้ นี่
ลองจอม
รองจอน
ไอ้คือลองช้อนนี่
นี่ครับครับ
นี่งานผัก่งานถัก
นี สีฟู
แขนไม่ซีเล็กนะแขนไม่ซีเล็ก
ซีเล้งหรือเปล่า
ซีเล็กอะที่เป็นไดโนเสาร์อะ
ทีเล็ก
ทีเล็กทีเล็ก
ซีเล้ง ซี
บุหรี่เยอะแถวเนี้ย ดูลูกค้าผ้าตึบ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 หนาหนา
หัวตึบ ซับยังโน้ตตึบ
สวยมากดู
สมองหัวไปดิตึบตับ
ตึบตับตับเหรอ
สวยจริงนะเนี่ยงงเลย
ใช่ จริง
เชียร์เชียว
งงเลยอะ ไม่อยากจะขายเลยจะเก็บไว้ขายหน้าหนาวจะขึ้นราคา <laughs> แชร์หรือยัง
แพ้แล้ว
แช่แล้ว
หายใจเพื่อ
นี่ดู สวยมากดู
โอ้ยจีเนียชิมเนาะ
ลูกค้า ทรงครอบทรงจำนะ
ใช่
จริงใครไม่เอาอย่ามางอแงทีหลังนะ อ่ะ งานทอก็มาค่ะงานทอเน้นแฟชั่นนะคะเน้นแฟชั่นผ้าสะอาดนะคะผ้าสะอาด นี่คอปีนคออันนี้ใส่ได้สองด้านเหรอเนี่ย ไม่ใช่ เนี่ยคอปีนคอเต่าก็มาผ้าหนานะลูกค้า
นี่ดูแขนนะแขนมีลูกเล่นลูกค้า
นี่ ลายชิโนริก็มา ลายชิโนริค่ะ สีแบบมินิมอลมาก มินิมอลค่ะ ไม่มีสีแบบ สีเขียวสีแดงมีมาบ้าง แต่ว่าไม่ได้ฉูดฉาดขนาดนั้นจะออกแนวสไตล์เหมือนญี่ปุ่นนะลูกค้า มินิมอลมาก
โอ
อันนี้กำมะหยี่เนาะ
้มีโบสวยนะเนี่ย
เดี๋ยวดูนี่
ทุกกีตรงหน้าตัว
รัวเนี่ยให้แม่นี่
เนี่ย ผ้านุ่มมากลูกค้าดู
เอานี่
เนี่ยดู ยืดตามตัวเลย
ไอ้เอ้ย
โชว์พุงละ
โจพุงด้วย สวยจริงแล้วทำไมรีวิวเสร็จเร็วจังเลยอ่ะ
มันหนามัน
นี่สวยมาก
45 โลเอง
จำนวนประมาณ110ตัวนะลูกค้า ประมาณ110ตัว นี่วิบวับก็มา
เก็ดปลา
วิบวับก็มาแว่นชอบเนี่ยอย่างเงี้ย
ใช่
เก็ดปลาเก็ดปลา
วิบวับเกล็ดปลาเกล็ดปลาเกล็ดใหญ่
วิบวับวิบวับเกล็ดปลานี่สายลุงก็มาสายลุง
กินข้าวไม่กินข้าว
นี่
มีอะไรให้รีวิวแล้ว
ไม่คันไม่คัน คอปีนคอเต่ามีนะลูกค้า
เหมือนมันจะโดนแฟบหนึ่งตัวนะ
ถู
นี่ คอปีนคอเต่า
ได้
มันครับ
สีเรียบงานถักมี
กินแฟบ
มันครับรองมัน
นี่สวยวะ สวยจริงลูกค้านี่ ตำหนิเปื้อนเสียอันนี้ขาด
จริง
ตัวนี้เสียดายมากขาด เอาไปด้วยนะ ขาดก็เอาไปด้วย เดี๋ยวเขาหาว่าได้ไม่ครบ
ยังทำอะไร
นี่อันนี้ขนมิงค่ะ
ผมอะไรตัวการ์ตูนเมื่อกี้เลย
สวยเวอร์แบบแนวปาดไหลอย่างนี้ลูกค้าดู
เฮ้ย
งานเปียนี่ โอ้โหผ้านุ่มเวอร์ งานเปีย งานเปีย อันนี้อะไรอ่ะ
มันครอบมันครอบ
แฟชั่น แฟชั่น ราคาเท่าไหร่ มีใครถาม
ซาร่าซาร่า
ราคาเธอจำได้ยังเนี่ย
นี่โอ้โห งานเปียนี่ ตัวใหญ่ๆ ลูกค้าผ้าค่อนข้างจะหนานะ ผ้าไม่คันด้วยนะ นี่ สวยๆ
โอ้โห
โอ้ย ได้เชอรี่2ตัว อะไรเก๋เก๋ ไอเก๋มายื่นนี้ดีกว่า ยื่นนี้ก่อน
เออ
นี่ ยื่นนี้
จับตัวนู้น
จับต้องส่ง
โอ้โหยังไม่แข็งเลยนะ
เชอรี่2ตัว
เสื้อคู่เสื้อคู่
นี่ เสื้อคู่ เสื้อคู่
ผู้ชายผู้หญิง
จริงหรือเปล่า
มันยาวกว่ากันไง เอาก็ดูดิไซส์อ่ะ
เชอรี่ น้องกิฟเชอรี่ชมวาย2ตัว
อันนี้ S
เอสตัว
อันนั้น L
อันนี้ F
F
นั่น
free size
นั่น
ได้เชอรี่2ตัวแม่
เอาใส่คู่กันนะ นี่อะไรลูกหมาไอ้ลูกหมา
นี่
เมื่อกี้
ทรงคอมทรงครอบผ้าไม่คันนะลูกค้า
ไอ้ลูกหมา
นี่ครอบครอบ
ถ่ายรูปนี่
ไอ้เจ้าลูนี่
อาโจนะ
ซาร่าเนี่ย
ไม่ใช่อ่ะ
ไม่มีไอ้ซาร่า
นี่
ใช่ไหม
คอปงคอปก
เออ
จะหนัก
อยากดู
นี่
เออ
สวยสวยเลยลูกค้า
ก็พูดจะหนาวโจ้
น่าจะดี
สวยมาก
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา
ประมาณ110ตัวนะลูกค้าประมาณ110ตัว นี่งานถัก
จะหนักดิเว้ย
อันนี้คู่กับไอ้เมื่อกี้นี่หว่าเดี๋ยวเอามาถ่ายคู่กันได้นะ นี่ คอปก
มันขอบนะสั้นๆสวยดี
คู่ตัวไหนเมื่อกี้โยน
เดี๋ยว
มันต้องหนาวน่ะ
นี่
นี่หนาวถึงไม่ได้หรอก
ผ้ามันไม่คันอ่ะ
ดู
นี่ดู
เอาแฟชั่น
อ่ะ สวยมากลูกค้าตัวนี้รหัส 55AA นะคะ 55AA ไหมพรมสวมหัวงานจีนนะคะ45กิโลประมาณ110ตัวนะคะลูกค้าราคาเท่าไหร่จ๊ะ
2,890 บาท
เฮ้ยใช่เหรอ
2890 เอา อะไรอีกอ่ะ
เลยทำหน้าบูบี้กล้องนี้
เออ เอาคุยกันแล้วไง
2,890 บาทค่ะลูกค้า
ถูกก็เหรอ
ถูกมากเลยงงเลยเนี่ย
แล้วทำไมมันแบบนี้มันถูกอ่ะ
คุณภาพมันแบบว่าเกินราคาจริงนะลูกค้า จะเอาก็เอานะเดี๋ยวไปคิดราคาใหม่ 3,500 ทำไงโอเคสวัสดีค่ะดู
ใกล้จะหมดแล้วนะเนี่ย
ผมยุ่งเลยเห็นไหม มีแค่20ก้อนนะคะสวัสดีค่ะ
ทำหน้าบูบี้